สวัสดีจ้า ยายทิพย์พาเข้าสวนมาอีกแล้ว มาเก็บดอกไม้ค่ะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าดอกกันนิกานะคะ หอมหอมจ้ะทุกคน ดอกกันนิกาจ้า บ้านเฮามีเป็นบางพื้นที่เด้อจ้าเด้อ ดูเขาร่วงเต็มเลยนี่ ยายทิพย์เก็บแล้ว ยายทิพย์จะเอาไปร้อย ดอกเขาร่วงเต็มเลย อันนี้คือต้นของเขานะคะ เขาร่วงแล้วจ้ะ เนี่ย ร่วงลงมาเต็มพื้นเลย นี่คือต้นกันนิกา ดอกของเขา เป็นดอกไม้หอมจ้า กลิ่นหอม ดอกร่วงลง ถ้าดอกยังไม่ร่วงก็จะเป็นพวงระย้าอยู่ข้างบนต้นจ้ะ นี่จ้ะต้นของเขา ร่วงลงมาก็มาติดอยู่ตามกิ่งตามใบก็มี ลมพัดมาก็ร่วงลง ร่วงลง นี่ดอกที่เขายังไม่ร่วง ถ้าไม่ร่วงก็จะเป็นพวงสวยมากเลยจ้ะทุกคน กันนิกา บางคนก็จะได้ยินแต่ชื่อนะคะ บางคนก็รู้จักจ้ะ บางคนก็เคยได้ยินแต่ชื่อ แต่ยายทิพย์รู้จักอยู่ เป็นดอกไม้กลีบเล็กๆ สีขาว ก้านของเขาจะเป็นสีเหลืองอมส้ม จะมีกลิ่นหอม หอมมากเลยทุกคน คนสมัยโบราณชอบเอาไปทำน้ำอบ น้ำปรุงจ้ะ มีกันนิกา นมแมว จำปี จำปา คนโบราณจะทำเอาไปทำน้ำหอมจ้ะ น้ำอบ นี่แหละจ้ะคือดอกกันนิกา ยายทิพย์เก็บเอาจ้ะ เก็บเอาที่เขาร่วง หอมมากเลย ยายทิพย์จะเก็บเอา ยายทิพย์จะเอาไปร้อยมาลัย มาไม่ทันเขาร่วงก่อน ต้องตอนกลางคืนเขาถึงไม่ร่วงค่ะ ถ้าเก็บบนต้นต้องเก็บตอนกลางคืน นี่จ้ะทุกคน มานั่งอยู่ตรงนี้หอมฟุ้งเลย เหมือนน้ำหอมเลยจ้ะ ชื่อของเขา กรรณิกา ดอกไม้หอม เป็นดอกไม้ไทยจ้า คนสมัยโบราณจะชอบปลูกไว้ข้างบ้านข้างสวน เพราะเขาจะส่งกลิ่นหอมตอนกลางคืนตลบอบอวล แล้วเขาก็นิยมเก็บมาทำเป็นน้ำอบน้ำหอมกัน เดี๋ยวนี้ก็ถ้าใครนิยมก็สรรหามาปลูกจ้ะ บางคนก็ไม่รู้ บางคนก็รู้จ้ะ ยายทิพย์เจอสวยงาม แปลกหูแปลกตา ยายทิพย์ก็เลยเอามาฝากทุกคนจ้า นี่นะคะคือดอกของเขา ก้านสีเหลืองอมส้ม ดอกสีขาว ดอกเล็กๆ มีกลิ่น ดอกเล็กๆ นี่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กรรณิกา ดอกไม้ไทย ดอกไม้หอมจ้าทุกคน เอามาฝากค่ะ เดี๋ยวยายทิพย์จะเก็บดอกไม้ก่อนนะคะ ขอบคุณจ้า ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า